โอเค วันนี้เรามาดู กิจกรรมใหม่นะครับ ศึกป้องกันหุบเขา เรามาลองดูกัน ดูแล้วคล้ายๆกับตอนเริ่มเกมนะครับผม ตอนเริ่มเกมใหม่ของช่วงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ซื้อมาป้อมปืน มันบอกว่าป้อมหนึ่งลาก เพื่อที่จะอัปเกรดนะครับอ๋อ ก็คือป้อมปืนเร็ว1ลากไปที่เร็ว1ก็จะกลายเป็นอัปเกรดเร็ว2เร็ว2ลากไปที่เร็ว2ก็จะกลายเป็นอัปเกรดเร็ว3นะครับผม เหรียญใช้5ค่าซอมบี้ตัวหนึ่งได้1โอเค โอเค10ลากมาลากมาจาก3ลากลงไปนี่เป็น4โอเคลุย ไหนดูซิ ป้อมปืนน่าจะมีหลายแบบแล้วก็ ช่องในการวางก็น่าจะมีหลายช่อง จากที่ผมดู ปลดล็อกตำแหน่งหอใหม่โอเค โอเคตำแหน่งหออยู่นี่มีนี่ด้วยโอเคไหนลองสิ ลุยมันยิงมันยิงมัน อย่าให้มันหลุดรอดเข้ามาได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหวปะเนี่ย เชี่ยรอดโอเค เพิ่มเร็ว2เพิ่มเป็นเร็ว เอาเพิ่มเป็นเร็ว3ก่อนดีกว่า ไม่เอารูใหม่อย่าเพิ่ง ในความคิดของผมก็คือ ป้อมปืนเร็วสูง1อันดีกว่าป้อมปืนเร็วต่ำหลายอันนะ เท่าที่ประสบการณ์ที่เคยเล่น Tower Defender มา โอเคไหนลองซิ ลองดูอ้าวบอสแล้วเหรอ เอามาแล้วไอ้อ้วนอะไรวะเนี่ย Butcher วะเนี่ย ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมัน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  เรียบร้อย อะไรวะตัวตั้งใหญ่ได้มาแค่1เหรียญเอง อ่ะเปิดกล่องปึ๊บ สร้างชิปเครื่องเหรียญป้องกันโอเคได้เหรียญป้องกันมาเพิ่ม อะไรเนี่ย ให้กลับฐานไปทำไมวะ ไม่มีอะไรนี่กลับฐานมาทำไมเนี่ย โอเคปลดล็อก อ๋อ ถ้าได้ชิปแล้วก็จะมาปลดล็อกอันนี้ได้ แล้วก็ มีปลดล็อกตำแหน่งชิปด้วยนะครับ ไอ้ตำแหน่งหอด้วย โอเค ปิด นี่เหรียญนี้จาก6เอ้ย จาก5เป็น6แล้ว แล้วคราวนี้พอสร้างก็กลายเป็นเร็ว2เลย โอเค รู้สึกดี ไป ปึ๊บ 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 4 จัดไป เรียบร้อย ไม่ยาก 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 4อ๋อ ได้ปืนใหม่มาด้วย ยังไม่ต้องการ ไป ตุ่ม ตุ่ม โอ้โห ยิงหมูนะครับ ปืนนี้ยิงหมู ไปเลย ไปเลย ไม่เป็นไร เราปืนเขียวโหด ทิก ทิก ย้ายมันออกมา ย้ายมันมา นี่ ทิก ทิก <laughs> ย้ายมันมายิง <laughs> โกงไหมวะเนี่ย ถือว่าเป็นทิกแล้วกันนะ โอเค อ้าว ลืมเปิดเสียงเกม ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เงียบๆก็ดี โอ้ย วิ่งเร็วไว้พวกนี้ ตุ้ม ตุ้ม ย้ายมานี่ ตุ่ม โอเค จัด ปึ๊บ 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 โอเค เดี๋ยวซิ โอ้โห ย้ายหน่อย ย้ายหน่อย ตุ่ม yes ไม่ยาก ไม่ยาก ดูแล้วไม่ยาก หรือหลังๆจะยากก็ไม่รู้ เปิดมาอีก ตำแหน่งหอใหม่ ไม่จำเป็นแล้ว ตำแหน่งหอใหม่อ่ะ เอาหอเดิมนี่แหละ โอเค ไหนลองดูซิ จัดไป ตุ่มต่ำ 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 โอ้ย ชิวชิว ชิวชิว ดูแล้วชิว ไม่น่ายาก ไม่น่ายาก โอ้ รีไซเคิลได้ด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ ถ้าเกิดว่าเรารีไซเคิลได้ด้วยนั้นเนี่ย เปลี่ยนเป็นตังค์ ถ้ารีไซเคิลแล้วมันจะกลับได้เท่าเดิมไหมวะ เชี่ย ได้น้อยกว่าเดิมแน่เลย จากที่ดู งั้นก็พลาดสินะ โอเค 4 4 6นั่นไงจัดไป โอเคไหนดูซิ ปั๊ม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 โอ้รู้สึกว่าชิลนะเนี่ยชิลชิล ตึ๊ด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  4 เป็น 5ตึ๊ด ลุยมันลุยมันลุยมันย้ายย้ายย้าย ย้ายตำแหน่งมาช่วย ถือว่าเป็นทริคนะครับอย่าเรียกว่าโกงนะถือว่าเป็นทริค <laughs> โอเคไหนมีอะไรอีกวะเนี่ยตำแหน่งชิป ปลดล็อก อ๋อตำแหน่งตรงนี้เพิ่ม ไอ้ที่วางเนี่ยไอ้ที่วางเพิ่ม โอเคเกตอีก ไปไปไป ย้ายหน่อยย้ายหน่อยย้ายมาช่วยป้องกันหน่อย ตุ่มเรียบร้อย ไม่ยากไม่ยากดูแล้วไม่ยาก อ้าวหอใหม่มาจัดไปหอใหม่มา ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ เฮ้ยเชี่ย บ้านะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ทันได้ไงวะเนี่ย หรือประมาทไปหน่อยวะ บางทีลากไม่ค่อยติด สู้มันสู้มันสู้มันลูกพ่อสู้มัน ลากไม่ค่อยติดจริงด้วย โอเค ปึ๊บ สู้เขาเอาชัยชนะอย่าลดอย่าละมานะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย นะตำแหน่งไม่ดีหรือเปล่าวะ เล่นไม่ดีแม่งโทษตำแหน่งไว้ก่อน นั่นไงพอตำแหน่งดีแล้วชิลเลย ว่าแล้ว อัปเกรดต่อเฮ้ย ปรับ โอ้โหแม่งขาดอยู่เหรียญนึงอะ เกือบไปแล้ว นี่เหมือนกับเราจะไม่สามารถเลือกว่าเราจะสร้างป้อมไหนได้นะ มันเหมือนมันสุ่มอะ มันไม่ใช่สุ่มหรอก มันเรียงลำดับมาให้เองเลยว่า มันจะสร้างป้อมไหนหลังจาก ป้อมนั้นป้อมนี้อะไรเงี้ย เนี่ยดูสิ เราไม่สามารถเลือกได้เลยนะ มันสร้างให้เองเลย ตูมตูมด่านไหนแล้วเนี่ย โอ้โห เล่นเพลินๆ19แล้วนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ 5 5 6 6ไป7 7สิ7นั่นไง7เก่งขึ้นแล้ว พอ7แล้วก็เก่งขึ้นแล้ว วันนิ่งแล้วเว้ย พ่อมาอีกแล้ว ลุยมัน ลุยมัน ยิงมัน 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 กลับมาตรงนี้ ยิงมัน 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 ลุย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 เออ เยี่ยม โอเค เปลี่ยน เปลี่ยน ปึ๊บ ปรับ ปลดล็อกอีกแล้ว ปั๊มปั๊มปั๊ม เป็น6 6เป็น7แล้ว เป็น7แล้ว ลุยลุยลุยอย่างนี้ต้องลุย อันนี้เผื่อไว้หน่อยตรงนี้ อันนี้ไปยิงฟรีหน่อย จัดไป อ้าว มีขีปนาวุธด้วยขวาบนนะครับผม ก็คือถ้ากดแล้ว มันน่าจะเคลียร์มอนนะ สังหารซอมบี้จะได้รับพลังงานเพิ่มเติม อ๋อ โอเค เดี๋ยวนะ อ้าว อัปเกรดเพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม อัปเกรดเพิ่ม ตบ โอเค 4ไป5ใจเย็นใน2ใจเย็นใน2เกือบไปละ 5ไป6โอเค ตูม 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 โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ยังไหวอยู่ 24แล้วเว้ยแป๊บเดียวเอง ขีปนาวุธนี่มันคือมันเก็บ ได้1ชาร์จต่อ1ตัวนะฆ่าซอมบี้1ตัวได้1ชาร์จนะ จากที่สังเกต เอ้ย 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 โอ้อะไรวะโยกย้ายไม่ทันว่ะ บ้าจริง นี่เราขาดหลายเหรียญมากเลยเนี่ยมันทำให้ ผ่านด่านยากขึ้นนะ นี่ไงพออัปเกรดเป็น8แล้วชิลเลย บอกแล้วป้อมปืน เลเวลสูงดีกว่าเลเวลเล็กๆหลายอัน เอาบอสอีกแล้วเว้ย เรียบร้อย ต้องใช้วิชาสับเปลี่ยน ด่านที่25เคลียร์แล้ว26ตำแหน่งหอ อันนี้ทำไมขาดเนี่ย โอ้ปืนใหม่ปืนใหม่ ปืนไฟเหรอเอามาตรงแทนตรงนี้ดิ อ๋อตีกลุ่มตีกลุ่มเหมือนกันนะครับผม ดูแล้วน่าจะมีประโยชน์ โอเค7แล้วเว้ย แรงนะเนี่ยปืนไฟเนี่ย โอเคจัดตำแหน่งใหม่ อย่างนี้แล้วกัน น่าจะได้ เกตอัปเกรด อัปเกรดอัปเกรด ฮึบเฮ้ย โอ้โหรอดรอด สับเปลี่ยนทันเกือบไม่รอดแล้ว4ไป5 5ลงมานี่6 ตุ้ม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 ช่วยช่วยกันหน่อยช่วยหน่อยลูกพ่อช่วยหน่อย ช่วยหน่อยสิครับ โอเค ยังไหวอยู่ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ ไปหก บอสเหรอจัดมา บอสก็ต้องเจอ เชี่ยไม่ผ่านบอสเหรอเนี่ย บ้าจริงเชียว มันชอบลากไม่ไปเว้ยเหมือนทริคนี้จะเริ่มแม่งกระวนกระวายแล้วลากไม่ไป เฮ้ยรอดอีกแล้วอ่ะอะไรวะเนี่ย อ๋อเรามีขีปนาวุธนี่หว่าไม่ยอมใช้ เหมือนมาเล่นโชว์ไก่ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับผมตอนนี้ มันไม่ดีตรงที่ว่ามันเลือกหอในการลงไม่ได้นี่แหละทำให้เรารอการอัปเกรดอ่ะมันเหมือนกับ เรารออ่ะมันเหมือนเนี่ยเช่นเนี่ย เราต้องการ ป้อมปืนสีเหลืองเพื่อที่จะอัพเป็น8หรือว่าต้องการป้อมปืนสีแดงเนี่ย หรือว่าป้องกันป้อมปืนสีเขียวเนี่ยแต่แม่งเอ้ยไม่มาไง ไม่มาเราก็อัปเกรดไม่ได้ เนี่ยเพิ่ง8เองอ่ะไอ้ชิ้นนี้มัน8กับ7ละไอ้สีเหลืองอ่ะ ภารกิจประจำวันสำเร็จได้รับสร้างชิ้น พื้นฐานโอเคลองดูซิ อ๋อภารกิจประจำวันให้เหรออ๋อนี่ไง ภารกิจประจำวันจะให้โครงสร้างชิปนะครับผม ได้กี่อันวะ1 2 3 4 5 5อัน เพื่อที่จะไปเร็วสูงขึ้นเหรอ สงสัยมั้ง นี่ผมเล่นบ้านฟาร์มนะ อ่ะไหนลองใหม่สิ เล่นได้เรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย ใช้ไปเลยบึ้ม ตุ่ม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 เรียบร้อย ง่ายดี ตุ้งตุ้งตุ้งเอ๊ะมันเหมือนมันให้ปั๊มเวลนะยังไป30ไม่ได้ใช่ไหม หรือเพราะมันเรายังไม่ไปอ๋อเราต้องกดปุ่มท้าทายนะครับเราถึงจะไป30ได้ เฮ้ยนี่มันเหมือนปั๊มเวลนี่หว่า ไอ้ศาสตร์นี่มันคือการปั๊มเวลชัดๆ โอ้ยอย่างงี้มันก็ผ่านง่ายดิมันปั๊มเวลอย่างงี้ได้อะ เออเลเวล8แล้วเว้ย ใครคิดเหมือนผมบ้างเนี่ยถ้ามันปั๊มเวลได้ปั๊มเอ้ยไม่ใช่ปั๊มเวลเดี๋ยวพูดผิดปั๊มเหรียญได้เรื่อยๆอะ มันก็ง่ายเปล่าวะ ใช่ไหม เดี๋ยวปั๊มอีกสักนิดแล้วกันเอาให้มีท่าไม้ตายก่อนแล้วกัน ลองดูซิว่าอ้าว อันนี้ก็มาบังคับให้ทำ quest ประจำวันจังเลยเว้ย อย่าพึ่งก่อนไม่เอาจะปั๊มเวลก่อน ผมว่าเดี๋ยวต้องเอา8กับ7นี้สลับกันละ ระหว่างปืนไฟกับไอ้ลูกคมๆ โอเคมาไหนปั๊มเวลปั๊มเวล ตูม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  สบายสบาย เราก็อัปเกรดกันไป เดี๋ยวอีกนิดนึง อีก20ตัว20ตัว ได้ละจะได้ปืนใหญ่ละเราจะได้ไปนั้น โหดูดิมันไม่ได้เลยอ่ะ มันต้องเอาชิปมาเพื่อนี้แน่เลยเนี่ย ว่าแล้วทำไมถึงมีขาย เพราะว่ามันต้องขายอ่ะถ้าเกิดว่ามันได้ซ้ำอ่ะมันได้ซ้ำมันกากอ่ะมันก็ต้องขายอ่ะ มันอัปเกรดไม่ได้อะ ใช่ไหม ดูดิซื้อแล้วซ้ำอ่ะ เนี่ย พอไม่ซ้ำมันก็อัปเกรดไม่ได้ เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปท้าทายเลเวล30ละลองดูแล้วกันนะ ใครมีทริคอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้บ้างนะครับผม ผมก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้น เอ้า เชี่ย แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ